โอ้ยนี่สิ
อืม
เจ้าพาข่อยไปหายายเลยเด้อ
เราก็ไปสิบ่ขาวบ่
โอ้ย ข่อยบ่ได้เจ้าไปอยู่ไสอันสองมื้อสามมื้อข่อยก็บ่ได้เปลี่ยนชุดของเฮียนของท่านนี่กันนี่ชุดทั้งชุดเก่าอยู่เก่าอยู่ของนี่
ไปพูดแล้วนอนอยู่วัดพูดแล้ว
บ่
อืมจนกันยังคู่ถามเนาะ
โอ้ยข่อยก็
โอ้ยแม่หยังคือมานอนวัดโดนแท้วัดโอ้ยบ่สำบายใจบอกไปเราอยู่
เออ
อืม เจ้าสิเมื่อติ
ยังว่าที่เขาบ้านเลย
โอ้ยมันสิแม่นแนวบ่ล่ะ
ยังว่าย่านย้ายอยู่บ้านมาเนาะย่านย้าย ใจดีคือใจร้ายคือเก่าก็บ่จัก
เขาสิใจดีน้ำเจ้าอยู่หั่นบ่
จักแล้วจังว่าซ่อมๆมึงอยู่นี่
อืม
เป็นล่าว่างขอนไปวู้
อืม
จังว่าเจ้าเข้าไปต้องไปในเด้อ
เออไม่มีปัญหาหรอกนะ
ไปคุยซอยแน่คันเห็นเล่าเห็นหน้าเจ้าไปเล่าก็บ่กล้าเฮ็ดหยังข่อยดอก
เออเดี๋ยวข่อยไปเคลียร์ซอย
นั่นละ
แต่แล้วเราจะไปน้ำข่อยน้ำนี้
เออข้อยก็สิเว้าซอยคือกัน
ข่อยยังมีปัญหาอยู่เด้
ไปซอยเจ้าคือกันล่ะนี่สิ
มีคนไปเป่าหูนะ
เออคืออยู่เด้
อืม
พ่อใหญ่จงก็จักไปจังใดมาจังใด สามมื้อแล้ว ออกจากบ้านแล้วไปอยู่ไสนอนอยู่ไสน้อพ่อใหญ่อันนี้ เครียดคักเด่นเนาะ ห่วย บ่เครียดก็เฮ็ดจังใดแล้ว มันอดบ่ได้เด้อคนมันเฮ็ดใส่ใจกันคักโพดเว้ย จังใด เฒ่าพอแห้งจังใดจังบ่อยู่เหมาะๆแม่ๆโอ้ย กระเทืองเป็นตาอีตนศาสตร์อยู่ดอกว่ากันฮู้อยู่ดอกว่าหามานำกันจนเฒ่าจนแก่ก็ได้ อืมบางเทื่อมันก็เฮ็ดเกินไปล่ะเฮาก็อดบ่ได้ อืมเฮาล่ะว่าซั่นฮักผัวนั่น ฮักคักฮักแน่บ่เคยว่าสิคิดนอกใจผัวจักเทื่อแหม อือจังใดจังว่าคือกล้าเฮ็ดคักมันเป็นน้ำหมู่น้ำพวกบ่หือมันเป็นน้ำสันดานมันเดี๋ยวนี้ผัวนี่ก็ได้
มาไงสีมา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 
อือ มันเป็นจังใดเอ้า
พอดียายอยู่บ้านพอดี จมหยังเท่าเดี๋ยวนี้
มาแล้วบ่
ก็จมหยัง
จมหยังก็ฮู้อยู่ตัว ถามเฮ็ดหยังล่ะบัดนี้นี่
เดี๋ยวผมก่อนนี่เนาะถ้าเจ้าถึงก่อนนี่ตัวที
เว้ยมันบ่ได้หายากดอกอาวุธนั่น เออ คันมันศูนย์ก็มาคักๆมันบ่มีทอควันเด้อสิบอกให้เด้อ
มันบ่แม่นดิ พยานเจ้าหัน คันแม่นอันนั้นก็ว่าขาคนผิดมันต้องเจ้าต้องเป็นกลางก่อน มันไม่ยังกะสร้างจะต้องเป็นกลางก่อนจะได้ฟังความคนคักเด้ เจ้าเป็นลูกเป็นเมีย คือปล่อยไปครับนี่สีนี่ก็ไป เรื่องธุระการหาเงินหาทองการแต่งตัวมันต้องบุคลิกดี เออพออยากให้เจ้าเป็นปอพูดกิน
โอ้ยเป็นหยังก็เป็นได้เบิดหั่นล่ะ
นี่สีแม่นบ่
อันเว้าเพื่อน เอออันเว้าเพื่อนอันมันเต็กก็เป่าบุญกินพุ่นเด้อเว้าเพื่อนอันเมียนี่เทิงเมียอันพ่อใหญ่ศรีเทิงข่อยนี่ฮักผัวนี่ปึ๊ดเท่านั้นบ่เคยนอกใจลูกใจผัวจักเทื่อมีแต่หมู่เจ้าสองคนละเดียวนี่เป็นพ่อว่อแพ้แว่อยู่
เอ้าคำเจ้าว่าเชื่อเจ้าก็ถามผู้ใหญ่สีโลด ทุกข่อยไปนี่คือยังพ่อค้าง้อพ่อค้าข้วยนี่การไปการแต่งตัวต้อง เป็นคนมีคือมีเงินมีทองที่การไปหาผู้หาคน บ้านว่าที่ไป หาเล็กๆหน่อยเด้การไปการมา การแต่งตนแต่งตัวต้องให้มันเป็นดูสุภาพตัว
โอ้ย ฟังข่อยสิเว้าเจ้าให้ข่อยถามพ่อใหญ่ศรีว่าเตี้ย
ถามว่าสีเบิ้งนี่พยานข่อยเนี่ย
เอ้า ข่อยไปถามพ่อใหญ่ศรีแล้วก็เข้าข้างเจ้าคือเก่าตัว เจ้าก็สร้างคืด
เอา
อ๋อบ่แม่นจังซี่
ได้
ต้องมีคนมาเว้าเป่าหู
อือ
เล่าล่ะเนาะ ก็ว่าบ่
ไว้ก็คืออยู่ไว้สีเราคนวัดแหม่เรามาที่กาตัว
อืม
โอ้ยเจ้า
โอ้ย
มื้อนั่นนั่น
สร้างเว้า
อืม
เห็นบักเล็กมานั่งอยู่นั่นเห็นบ่
นั่น เห็นอยู่บ่ บักเล็กมาคุยยังคุณเจ้าฟังเอา
โอ้ ย มันสิธรรมดาบักกะนี่
โอ้ย
ซอดมองหันซอดมองนี่
บักเล็กนี่เจ้าว่ามันธรรมดาเสมอหึง
เจ้าจะไปเสือมันหลาย
ไปถามเจ้าดิ
โอ้ย
อืม
ซื้อว่าเล็กเล็กเล็กนี่เพื่อจะได้กินนี่เห็นบ่ต้ม
อัน
อืม
เออ
พูด
เล็กนี่มันต้องต้มตัวล่ะเล็กนี่
อืม
เจ้าจะไปเชื่อคนหลวงเนี่ย
อืม
แม่นบ่
ห่วย คันซื้อว่าเล็กนี่เจ้าจะไปเชื่อมัน
เด็กน้อยเกิดเมื่อวานนี่พวกข่อยดีนี่เสือพวกข่อยนี่นะ
เชื่ออีหลีนี่บ่
เออ
เนี่ยเลยคนวัดดูดิอ่ะนี่สีนี่
โอ้เราเป็นคนวัดแต่ว่าเมียเราก็เป็นคนวัดเด้
นั่นล่ะ
แต่ว่าก็ฮู้ว่าวัดอยู่ดอกแต่ว่าอันอยู่ในศีลกินในธรรมบ่เท่านั้นล่ะเว้าพื้นหั่นฮู้แต่ว่าวัดอยู่
ห่วย จักแล้ว
ห่วย
ยังขึ้นถ้าเราอยู่ในสินมันนั่นแหล้ว
อืม
อืม
นั่นแหละ
อยู่ในสินกับสินย้ายเราหุ่นเนาะ
เออคันศีลยายก็แล้วไป
เจ้านี่ก็เลย
เออคันว่าสิดีก็ดีไป คันว่าสิชั่วก็ชั่วมันฮู้จัก
บ่ชั่วดอกเขา
เออ เออ
เจ้าสบายใจโลด
อืมเจ้าสิเอาจังไดบาดนี้เจ้าสิรับปากรับคำกับข่อยได้บ่
ห่วย ไปถามมีสีพร้อมอันนี้
เอ้าไปถามหยังไงสี
เอา
ไงสีบ่แม่นผัวข่อยแม่เจ้าเป็นผัวข่อยแม่
บ่แม่นก็จริงอยู่แต่ว่าเรามาหาข่อย เขาก็ฮักกับแพงเราแม่เขาก็เกรงใจเรา
มันบ่มีหยังดอกแม่กูดเอ้ย
เว้าอยู่เดี๋ยวนี้เจ้านี่เอาแต่พ่อใหญ่สีเป็นหลักตัวเดี๋ยวนี้
คนฮักกันแพงกันมีหยังเอิ้นไปกันกินกันอยากเรามาเอิ้นไปก็ไปน้ำเล่า เราไปผู้เดียวไปเราบ่มีหมู่แค่ต้องไปเป็นหมู่เล่าเนี่ยก็ต้องคือเจ้านี่แหละ
อืม
โอ้ย
ไปผู้เดียวบ่จะไป
ข่อยบ่อยากเชื่อเว้ย
เอ
เป็นหยังคือบ่กล้าแสดงตัวเจ้าของเป็นหยังคือเอาพ่อใหญ่สี
้ย ข่อยบอกว่าเจ้าจะไปเสียบักเล็ก
ข่อยก็บ่เชื่อล่ะข่อยก็ฟังหูไว้หูอยู่
ซื้อเล็กซื้อเล็กกันมันธรรมดาเสมอหง ผักขี้เล็กนี่ก็จะได้กินนี่มันต้องต้มเข้ามาต้มมันต้องตัวตัวคุณเจ้าเข้าใจบ่
อืม
คุณเจ้า
ต้มกับตัว
แม่นอีหลีบ่
ซุมเจ้าสมองอีหลีว่ะซุมเจ้านี่โอ้ย มันน้อยสีจะว่าบ่
เออแม่นล่ะเนาะ
เป็นจังซั่นบ่
ห้วย
โอ
ไป้เชื่อผู้อื่นได้เดี๋ยวนี้
เออ คือเด้ล่ะเนาะเออเดี๋ยวข่อยสิพิจารณาข่อยสิถามแม่ยายหนูเบิ่งก่อนเด้อ เชื่อบ่เชื่อก็ได้เด้อ เออ